ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมช่างหนุ่ม NotebookLookup นะครับ วันนี้ มาเริ่ม ประเดิมทำเป็นซีรีส์ บอกเล่านะครับเรื่องโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะเขียนลงบล็อกแล้วแต่ว่า เนื้อหามันค่อนข้างยาวนะครับ ก็อาจจะขี้เกียจด้วยนะครับ หัวข้อที่จะเริ่มแรกๆนะครับ ก็คือการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะพูดทั้งการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ แล้วก็โน้ตบุ๊กมือสองนะครับ วิธีเลือกคล้ายๆกันครับ แต่ว่าโน้ตบุ๊กมือสองก็จะมีข้อให้สังเกตนิดหน่อยครับสำหรับคนที่ต้องการของราคาประหยัด นะครับก็จะมีวิธีการดูนะครับ มาพูดถึงการเลือกซื้อนะครับ ก็ ไม่ว่าจะมือหนึ่งมือสองก็ต้องตั้งงบประมาณกันนะครับ ว่าเราจ่ายได้สูงสุดเท่าไหร่ ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ราคามันก็ลดลงมาแล้วนะครับ หมื่นต้นๆหรือว่าต่ำหมื่นก็มีนะครับ บางรุ่นก็สเปคต่ำๆหน่อย ราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อนะครับ สเปค ครับสเปคที่ว่าก็คือทั้ง CPU RAM มีการ์ดจอไหมแล้วก็ขนาดจอกี่นิ้วนะครับ แล้วก็ วัสดุอุปกรณ์นะครับเพราะว่าแต่ละรุ่น ของแต่ละยี่ห้อนะครับ อย่าง Acer ก็จะมีเป็นซีรีส์ที่เป็น แยกกันไปครับ ตามวัสดุตามอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะว่าง่ายก็คือราคาถูกมันก็ไม่ทนอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้พูดถึงวัสดุนะครับ พอเราตั้งงบประมาณนะครับ ก็อาจจะเป็น เลขง่ายๆครับ 20,000 25,000 30,000 อะไรครับเผื่อปัด อันนี้คือราคาสูงสุดที่ไม่รวมการอัปเกรดอะไรเนี่ยนะครับ เราจะปรับลงมาหน่อยก็ได้อาจจะเผื่อไว้สัก 4-5 พัน เผื่อจะซื้ออย่างอื่นนะครับ ซื้อเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าอุปกรณ์เสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งงบไปก่อนเลยว่าจ่ายเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็มาเลือกยี่ห้อครับ ยี่ห้อก็มีเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เห็นบ่อยๆก็อาจจะเป็น Acer HP Compaq นะครับ Toshiba Samsung Sony รู้สึกจะไม่ได้ผลิตแล้วมั้งครับ ถ้าผมเข้าใจผิดนะ แล้วก็ Dell อะไรเงี้ยครับ Lenovo ครับ IBM ได้มีนะครับ ก็คือ Lenovo นั่นเอง ก็ ยี่ห้อตรงนี้มันผมไม่กล้าฟันธงนะครับ ว่าอันไหนดีสุดนะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องข้างในสเปค การใช้งานของคนซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ก็เลือกที่ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องโน้ตบุ๊กก็เลือกยี่ห้อที่ชอบก็ได้ครับอาจจะถามคนรู้จักอะไรครับว่าเขาใช้ยี่ห้ออะไรบ้าง แล้วเป็นยังไงครับลองศึกษาข้อมูลดูเอาจากคนใกล้ตัวนะครับเพราะในเน็ตนี่มันข้อมูลมันหลากหลายครับ ตอนผมซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องปัจจุบันที่ใช้อยู่ก็ ปัจจุบันที่ใช้ Acer นะครับ Acer รุ่น Aspire 4736Z ครับตอนนั้นซื้อราคา 17,000 ก็ เพื่อนในห้องก็ใช้หลายยี่ห้อครับ Acer Lenovo Sony ก็มีแต่ Sony นี่ราคาสูงครับ ผมก็เลยสู้ไม่ไหวก็มาดู Lenovo กับ Acer ครับ HP Compaq นี่ก็มีคนบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้อมีเมื่อก่อนมี BenQ นะครับ BenQ นี่ รุ่นตระกูล S นะครับ S42 S41 ก็จะมีปัญหาเรื่องการ์ดจอ เพื่อนผมก็ไปเคลมไปอะไร ผมก็เลยไม่เอายี่ห้อนี้ ก็เหลือ Acer กับ Lenovo นะครับ พอไปซื้อก็ของที่ร้านเขามี Acer เยอะกว่า เราก็เลย ไปเลือก Acer นะครับ ก็ตัดการ์ดจอออกก็เหลือ on board นะครับ ซึ่งเครื่องนั้นก็ยังใช้ทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้ซ่อมบอร์ดเลย แต่เคยเป็นจอครั้งหนึ่งครับ จอเป็นเส้น นี่ครับ เราก็ศึกษาข้อมูลจาก คนใกล้ตัวเลยครับ ถ้า ไม่มีก็จะถามผมก็ได้นะครับ สำหรับผมถ้า <laughs> ตอนก่อนจะเป็นช่างนี่ เลือกเอาตามที่เพื่อนนะครับ แต่พอหลังเป็นช่างแล้วก็ ดูจากราคาอะไหล่ครับ เพราะว่าทุกรุ่นมีสิทธิ์เสียกันหมด ก็ถ้าราคาจะถูกและหาง่ายหน่อยก็จะเป็น Acer นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆ มันก็ของมันจะยังไม่มีนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับเป็นอะไหล่มือหนึ่งมือสองแบบไหนด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ Acer จะราคาถูกครับ Acer Lenovo ก็พอได้ ส่วน Sony นี่แพงครับ Toshiba ก็พอหาได้อยู่ ถ้าผมแนะนำก็ถ้าคิดเรื่องอะไหล่ราคาถูกนะครับ ค่าซ่อมถูกก็จะเป็น Acer ครับ ซ่อมง่ายด้วยครับ รองลงมาก็เป็น HP Compaq อะไรครับ แล้วก็ Lenovo Toshiba นี่หลังๆรู้สึกจะซ่อมยากแล้ว ครับอันนี้ ผมไม่ได้ซ่อมนะครับ เป็นช่างฝ่ายฮาร์ดแวร์อีกทีหนึ่งที่เขาซ่อมมา ก็เลือกยี่ห้อตามใจนะครับ หรือว่าเลือกราคาอะไหล่ที่ต่ำสุดนะครับ ต่อไปก็ได้ตั้งเงินไปแล้ว ตั้งยี่ห้อแล้วก็มาดูรุ่นครับ คราวนี้รุ่นก็ขึ้นอยู่กับงบนั่นแหละครับ เราก็จะตีกรอบมันเล็กลงมา ไอ้รุ่นตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของเครื่องแล้วคราวนี้ก็คือ CPU RAM ขนาดเครื่องนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอนั่นเอง ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่นะครับ มีการ์ดจอไหมมี Windows แถมมาด้วยหรือเปล่า ก็จะเรียกว่าแถมก็ไม่ถูกนะครับ มันก็พ่วงมาด้วยกับเครื่อง เป็น Windows ที่เข้าลงมาให้แล้วนะครับ เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ตัวแรก CPU นะครับ CPU ก็เดี๋ยวนี้ มันก็มีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่ Celeron ครับ Celeron ก็ จะเป็นตัวที่ น้องเล็กสุดนะครับ จะว่าทำงานช้าสุดก็ได้ ก็เป็นตัวเล็กสุดก็ตัด cache ตัดอะไรออกนะครับ Celeron แล้วก็ Pentium นะครับก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วก็พวก Core i นะครับที่ก็เยอะกันในนี้ Core i3 i5 i7 นะครับ ผมส่วนใหญ่จะเจอ CPU ที่เป็น Intel มากกว่านะครับ AMD นี่ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ไปถึงไหนแล้ว รู้สึกจะเป็นเลขคี่นะครับ A3 A5 A7 นี่มั้งครับ หรือว่ายังไงไม่แน่ใจ ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ CPU นี่ก็คือยิ่งแรงก็ราคาก็จะสูงตามนะครับ มีข้อแนะนำหน่อยก็คือสำหรับ CPU รุ่นใหม่ๆนี่มันจะมี การ์ดจอ on board ฝังมาใน CPU นะครับ ก็ดูตามรูปได้เลย นี่นะครับก็คือ มันจะมี 2 แกนนะครับ CPU รุ่นเก่านะครับ จะเป็น แกนเดียวนะครับ คือมีแต่ตัว CPU ตัวประมวลผลอย่างเดียว ประมวลผลข้อมูลอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนกราฟิกก็จะอยู่บนบอร์ดนะครับ เป็นชิปแยกต่างหาก ในนี้เขาเอากราฟิก ซึ่งถ้าเป็นของ Intel ก็เป็น Intel HD Graphics นะครับ ก็ยัดเข้าไปใน CPU ด้วยกัน ก็เห็นมี 2 อัน นั่นหมายความว่าความร้อนมันจะ รวมกัน ทั้ง 2 อย่างนะครับ onboard เดี๋ยวนี้ไม่ได้กระจอกเมื่อก่อนนะครับ ก็เล่นเกมเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนมันจะสูงทั้ง 2 ตัวนะครับ ผมเจอบ่อยๆก็คือ CPU i7 เครื่องร้อนมากนะครับ เล่นเกมระดับอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เกี่ยวกับชิปนะครับ ก็พอ ลดสเปคคือเปลี่ยน CPU นะครับ เป็น i5 ก็ดีขึ้นครับ ก็เล่นเกมได้ อาจจะเกมอาจจะไม่ได้แบบลื่นเหมือนเดิมเท่าไหร่นะ ก็ต้องปรับสเปคเกมลง ก็ถึงว่านะครับ เร็วแรงแล้วก็รวนด้วย ทาง AMD นี่ก็ พอดีผมไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะครับ เลย คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือรุ่นตัวท็อปๆก็น่าจะมีความร้อน มากกว่า ก็เลยความร้อนนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวการออกแบบวงจรแล้วก็ heat sink ที่ระบายความร้อนเนี่ยนะครับ บางทีเครื่องใหม่ๆร้อนกว่าเครื่องเก่าๆก็มีมาแล้ว นะครับ หลายยี่ห้อ ครับ CPU สรุปก็คือยิ่งมากก็ยิ่งแพงนะครับ สำหรับคนที่เล่นเกมครับ เรื่องการ์ดจอก็คงจะสำคัญแน่นอนอยู่แล้ว เพราะในนี้เกมมันเยอะนะครับ Garena หรือว่า HoN LOL อะไรพวกนี้นะครับ ก็เยอะเหมือนกัน พอดีเห็นเด็กที่มาซ่อม เอาเครื่องมาซ่อมเยอะเหมือนกัน ลง Garena เท่านั้นเลยนะครับ ก็ ถ้า การใช้งานของเรานะครับ ผมนับว่าสัก ตีไปสัก 3 เดือน ก่อนหน้านี้กับ 3 เดือนนับจากนี้นะครับ จะใช้งานอะไรนะครับ ก็ จินตนาการให้พอสมควรนะครับ ไม่ต้องมโนมากก็ได้ ว่าเราจะ มาใช้เรียนอยู่มีทำโปรเจกต์เอกสาร หรือว่าเราเรียนทางกราฟิก มี Photoshop มี 3D อะไรต่างๆนะครับ ก็ลองคิดดู เพราะว่าโน้ตบุ๊กซื้อไปแล้วมันอัปเกรดยากนะครับ อัพได้ก็แรม CPU บางเครื่องนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ DVD อันนี้ครับ ไม่นับจอนะครับที่มันเปลี่ยน แล้วก็คีย์บอร์ด พวกนั้นมันแกะได้อยู่แล้ว เพราะนั้นมันก็จะปรับ ถึงจะปรับ CPU มันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มกราฟิกนะครับ สมมติเราซื้อ onboard ไปแล้วแต่เกิดไปทำงานกราฟิกมันก็ ช้าครับ ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราซื้อกราฟิกไปแต่เราไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ยครับ มานั่งเล่นเฟซหรือว่า YouTube นิดหน่อย มันก็จะไม่คุ้มนะครับ ซื้อมาก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไปซะอย่างนั้น แล้วก็ตัวการ์ดจอก็มีผลกับราคานะครับ ตัว onboard พวก Intel HD Graphic อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะราคาถูกกว่านะเพราะมันมีชิปการ์ดจอแยก แล้วก็ ตัว onboard นะครับจะมีความทนทานกว่า นะครับทนทานกว่าชิปกราฟิก อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ผมบอกเป็นเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่าอยู่กับการใช้ สำหรับเครื่องผมที่เป็นใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ มันเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ เครื่องเป็น Pentium อยู่เลย การ์ดจอก็เป็นIntel 945 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นชิปรุ่นก่อนแล้วก็คือมันไม่มีกราฟิกรวมอยู่ใน CPU ก็ใช้มานานครับ 4-5 ปีละยังไม่เสียเลย แต่ก็ใช่ว่า onboard จะไม่เสียนะครับ รุ่นใหม่ๆที่เป็นพวก Core i ก็มีเสียเหมือนกัน อาจจะเสียจากตัว CPU เลยก็ได้ เพราะว่าการ์ดจอ onboard มันฝังอยู่ใน CPU แล้ว มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะซื้อเครื่องการ์ดจอก็ถ้าใช้ถนอมหน่อยก็ใช้ได้นานนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใช้งานแค่ไหนนะครับ ถ้ามี โอกาสจะใช้งาน 3D ก็ซื้อการ์ดจอไป ถ้าไม่มีก็ซื้อ onboard ไปนะครับ ประหยัดไปด้วย แรมเดี๋ยวนี้ก็เป็น DDR3 กันหมดแล้วครับสเปคเริ่มต้นน่าจะ4จิกขึ้นไปแล้วนะ อาจจะเป็น2จิก2ตัวเสียบมาในเครื่อง หรือว่า4จิกแผงเดียวเลย โน้ตบุ๊กจะมีช่องส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กไซส์ปกติ 14 นิ้ว ไม่นับพวกเครื่องบางๆนะครับ ก็จะมีสล็อตให้ 2 อัน ครับสล็อต DDR3 เราก็ใส่ได้ สูงสุด ก็อาจจะ 16 หรือ 32 นะครับ แต่ก็ไม่มีใครใส่ถึงครับ เท่าที่ผมเจอนะ คืออาจใส่มากสุดนี่ก็เป็น 8 กับ 8 นะครับ 16 จิก นี่ครับ ซึ่งตรงแรมตรงนี้เราเปลี่ยนได้ครับ อัปเกรดได้ ของเดิมมี 2 ก็เพิ่มเป็น 4 ได้ หรือว่าจะใส่ไม่ตรงกันก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าให้แนะนำดีๆก็ ใส่แรมที่มัน ยี่ห้อรุ่น speed เดียวกันจะดีกว่านะครับ ถ้าไปใส่2จิกกับ1จิกก็ได้นะครับ แต่มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวนี้ก็เป็น SATA แล้วครับ ตัวเล็ก 2.5 นิ้ว ก็ ถ้าใครแกะฮาร์ดดิสก์มาไม่ต้องตกใจนะครับ ที่มันยี่ห้อไม่ตรงกับเครื่องนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กก็คือการเอาชิ้นส่วนมาประกอบกันนะครับ พอดีเคยเจอลูกค้าตกใจ ซื้อ Acer ได้ฮาร์ดดิสก์ Western อะไรเงี้ยมันก็ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับเขาก็ ซื้อมาประกอบแล้วครับเหมือน PC แล้วครับ แล้วก็แปะแบรนด์เข้าไป ตัวฮาร์ดดิสก์นี่ เริ่มต้นก็เท่าที่เห็นก็จะเป็น 500 จิกนะครับ ตัวนี้อัปเกรดได้ครับ ถ้าเกิดมันเสียหรือว่าเราจะเปลี่ยนขยาย ย้ายอะไรเงี้ยครับ ก็ถอดออกมาได้ บางเครื่องก็จะมี ช่องให้แกะจากข้างนอกนะครับ คือเป็นฝาแกะข้างนอกได้เลย ไม่ต้องไปแกะเครื่องทั้งหมด ที่ผมเจอ จะเป็น Dell นะครับ ที่แกะฮาร์ดดิสก์ยาก คือต้องแกะทั้งหมดเลย แกะบอร์ดออกมาด้วยนะครับ ค่อนข้างยุ่งยากมาก แบตเตอรี่แบตเตอรี่อันนี้ก็ ทั่วไปครับ อันนี้ไซส์ก็ ปกติเลย แต่จะมีรุ่นใหม่ๆที่เป็นรุ่นฝังครับก็คือมันคล้ายๆฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือยัดมาในเครื่องแล้วเราแกะออกไม่ได้ยกเว้นเราจะแกะเครื่องออกทั้งหมดก่อน นะครับ ถึงจะแบตเตอรี่มาได้ สำหรับผมแนะนำว่า ถ้าเป็นไม่ได้ซื้อแบบแบตเตอรี่ที่มันถอดได้ดีกว่าครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องแบตช็อต แบตเสื่อม แบต อะไรก็ตามทำให้เครื่องเปิดไม่ติดอะไรก็มีนะครับ ก็เราก็จะได้ถอดแบต ก้อนนั้นออกมาง่ายๆครับ แล้วก็ไปหาซื้อตามร้าน หรือตามศูนย์ก็ได้ครับ ตามศูนย์ก็จะได้ของแท้หน่อย ถ้าตามร้านทั่วไปก็จะเป็นของเทียบนะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงมาเยอะ ซื้อแบตแยกดีกว่านะครับ DVD อันนี้ก็แล้วแต่ครับ จะมีไม่มีก็ได้ครับ เพราะผมทุกวันนี้ก็แทบไม่ได้ใช้อยู่ละ ใช้ Box External ซะเยอะนะครับ ขนาดจออันนี้ก็แล้วแต่การใช้นะคล้ายๆกับการ์ดจอครับ ว่าเราบางคนเขาก็มีงานเอกสารอะไรที่ต้องไว้ไอคอน หรือว่างานที่ต้องใช้ความละเอียดอย่างพวกตัดต่อวิดีโอนะ เล่นเกมไม่นับนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไป บางคนอาจจะใช้ถึงขั้น Full HD ก็ได้นะครับ 1080p อะไรก็ต้องใช้จอละเอียดสูง ก็จะเป็นจอพวก ใหญ่กว่า 14 นิ้วขึ้นไปครับ เพราะทุกวันนี้มันก็เริ่มต้นนะครับ โน้ตบุ๊กตัวปกตินะครับก็จะเป็น 14 นิ้ว จอเป็น LED นะครับ บางรุ่นก็จะเป็นจอหนา บางรุ่นก็จะจอบางนะครับ อันนี้ต้องสังเกตเอาหน่อย พอดูภายนอกมันอาจจะไม่เห็นชัดนะครับ ต้องแกะออกมา แต่นี่ไม่เป็นไรครับ เพราะถ้าแตกไงก็ต้องได้เปลี่ยนเหมือนกัน จอก็เริ่มต้น 14 นิ้วนะครับ ดูเทียบราคาไป พวกอุปกรณ์ accessory ก็คงแถมมาปกติครับ กระเป๋าที่ชาร์จ หรือว่าอะแดปเตอร์นะครับ ก็แถมมาให้อยู่ละ เมาส์อะไรก็ว่ากันไป เรื่องซอฟต์แวร์ครับ Windows บางเครื่องจะมี Windows ลิขสิทธิ์แถมนะครับ อาจจะเป็น 7 Windows 8 นะครับ ก็ ถ้าราคา ถ้ารุ่นที่เราเลือกเนี่ย มัน ลองเทียบกับรุ่นที่ไม่มี Windows นะครับ เราดูส่วนต่าง ถ้าส่วนต่างมันไม่เกิน 3,000 ผมว่าน่าซื้อนะครับ Windows ลิขสิทธิ์ เพราะมันจะติดเครื่องเราไปตลอด ถ้าเกิด มันในวันหนึ่ง Windows ตัวนั้นเกิดเสียขึ้นมา เราก็สามารถ ลงใหม่ครับ โดยไม่ต้องใช้แผ่นนะครับ มันจะมี เขาเรียก Recovery ครับ เป็นคีย์ลัด กดเปิดเครื่องมากดปุ่ม แล้วก็สั่งให้มัน Recovery มันลง Windows ใหม่ครับ ก็จะกลับมาเป็น Windows ลิขสิทธิ์เหมือนเดิม แล้วก็จะได้ Windows แท้ตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครมี Windows แท้นะครับ ก็คือสังเกตสติกเกอร์นะครับ อาจจะอยู่หน้าเครื่องนะครับ เป็นสติกเกอร์ Windows อาจจะเป็น Windows 7 Windows 8 หลังเครื่องนะครับ มันจะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงเงาๆนะครับของ Microsoft ตัวนี้ถ้ามีแล้วต้องระวังเวลาเอาไปลง Windows ตามร้านทั่วไปนะครับ เขาจะลบ Windows ลิขสิทธิ์ออกนะครับ คือเคลียร์ partition ออกเลยเหมือนทำฮาร์ดดิสก์ใหม่เลย กลายเป็นว่าเขาลบ partition Windows ตัวนั้นออกนะครับ แล้วก็ format สร้างใหม่นะครับ กลายเป็นเครื่องที่ไม่มี Windows ซะอย่างนั้นนะครับ แต่มีสติกเกอร์ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้า Windows แท้มีปัญหานี่ศูนย์เขาจะลงให้เลยหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีก็ต้องลง ก็ลองติดต่อเขาดูอีกที เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องศูนย์บริการนะครับ การรับประกัน โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่นะครับ ซื้อมาใหม่ๆครับ เครื่องใหม่ก็ จะรับประกัน 1 ปีนะครับ 1 ปี อันนี้ต้องเช็คการลงทะเบียนด้วยนะครับ บางยี่ห้ออย่างที่ผมเคยใช้อย่าง Acer จะมีลงทะเบียนผ่านเว็บนะครับ แล้วเอา serial หลังเครื่องนะครับ เป็นรหัสยาวๆไปเช็คในเว็บได้ ว่ามันระยะประกันมันหมดเมื่อไหร่นะครับ ประกันก็จะมีแยกประกัน เป็นอะไรประกันจออะไรเงี้ยด้วยนะครับต้องติดต่อให้ดี หลังจากซื้อเครื่องนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็ควรจะก่อนซื้อเนาะผมก็ลืมพูดไปคือ เช็คศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับ ศูนย์ของยี่ห้อที่จะซื้อครับ อย่างเช่นศูนย์ Acer ศูนย์ ASUS อะไรครับ HP Compaq นี่ก็ต้องดูไปลายๆไปครับว่าอันไหนจะอยู่ใกล้ที่พักเรา หรือว่าเราเดินทางไปได้สะดวกเพราะเวลาเครื่องมีปัญหาในช่วงระยะ 1 ปีก็จะได้ไปหาเขาง่ายครับ ระยะ 1 ปีนี่คือซ่อมฟรีนะครับ ไม่นับซอฟต์แวร์ <laughs> อันนี้ต้องถามอีกต่างหากก็คือ ถ้าเครื่องเกิดเปิดไม่ติดจอแตกจอมีเส้นจอแตกนี่ผมไม่ชัวร์นะ จอมีเส้นคีย์บอร์ดพิมพ์ไม่ออกหรืออะไรพวกนี้ครับ ที่มันไม่ได้เกิดจากการตกกระแทกนะครับ เขาส่วนมากจะแก้ไขให้เราฟรีนะครับ แล้วก็ไปส่งเครื่องให้เขาอาจจะเคลมครับเขาไม่ได้ อะไรครับก็แค่แกะเปลี่ยนเท่านั้นเอง หรือบอร์ดเสียเขาก็เปลี่ยนให้ ยี่ห้อที่ผมให้เลือกใกล้ๆก็คือเวลาเราซื้อเครื่องเสร็จ ยี่ห้อนั้นสมมติ Acer อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไปศูนย์แล้วก็ถามเขาว่ามันมีการต่อประกันได้หรือเปล่า เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนมันมีนะครับ การต่อประกันเพิ่มก็คือเหมือนเป็นการจ่ายทำประกันนะครับ ประกันอุบัติเหตุประกันอะไรพวกนี้ ยืดอายุประกันของเครื่องเราจาก 1 ปีเป็น 3 ปีอย่างเงี้ย หรืออาจจะ 4 ปีก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ถ้ามีก็จะดีมากเพราะว่า ค่าประกันตัวนั้นมันไม่กี่พันแต่มัน ซ่อมคุ้มกว่าบอร์ดกว่าซ่อมบอร์ดเองนะครับ สมมติ เครื่องใช้งานอยู่ดับเปิดมาไม่ขึ้นภาพแล้ว หรือว่า อะไรก็ตามที่มันไม่เข้าไม่ขึ้นภาพเลยนะครับ จะไฟเข้าอะไรก็ตาม ถ้าเราไปซ่อมตามร้านเนี่ยมันจะต้องซ่อมบอร์ดนะครับ ก็ ราคาก็ ส่วนใหญ่นะครับ น่าจะ เกือบพันนะครับ แล้วก็ ประมาณผมตีประมาณ 1,000 ถึง 3,000 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ ขึ้นอยู่กับวิธีการซ่อมแล้วก็อะไหล่ที่เสียด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้การรออะไรคิวรออะไรครับ ก็ ช่างแต่ละที่เขาก็มีงานมีอะไรด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าศูนย์แล้วก็ส่งศูนย์ไป ตอนส่งก็ต้องถามเขาด้วยนะครับ ว่ามัน เคลมนานไหมอะไรยังไง ถ้าเรารีบก็ขอฮาร์ดดิสก์เข้ามาก่อนได้นะครับ ข้อมูลข้างในฮาร์ดดิสก์เราก็แกะออกมา แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นำไปต่อข้างนอกได้ ประกันถ้าซื้อไว้จะดีครับ ประหยัด เพราะว่าถ้าเรามีประกันก็คือเราจ่ายเงินไปสัก น่าจะไม่เกิน 3-4 พันนะครับ ประกัน สัก2ปี 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะคุ้มกับการไปซ่อมบอร์ด เพราะว่าทางศูนย์เขาจะส่วนมากจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ได้ซ่อมให้ จะเปลี่ยนบอร์ดให้เรา แล้วก็เหมือนได้เครื่องใหม่ครับ ทำนองนั้น สำหรับเครื่องใหม่ก็คงประมาณนี้ครับ เครื่องเก่าก็ดูคล้ายๆกันอย่างนี้นะครับ เรื่องสเปค เรื่องราคา แต่ของเครื่องเก่านี่ เครื่องมือสองครับ แต่เครื่องเก่า เครื่องมือสองก็ ราคามันจะถูกหน่อย แล้วก็สภาพเครื่องอาจจะดูไม่ดีเท่านะครับ เราก็ต้องไปดู อาจจะมีเครื่องจากที่เป็นเครื่องยี่ห้อคุ้นๆอยู่แล้ว หรือว่า เครื่อง อาจจะเป็นเครื่องนำเข้าครับ จากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ราคาไม่กี่พันก็ต้องดูด้วย หลักๆนะครับ เครื่องเก่านอกจากสเปคหรืออะไรที่ผมเคยพูดไปก็คือ ใต้เครื่องครับ หันมาดูสติกเกอร์วอยครับ วอยรับประกันเป็นสติกเกอร์ อาจจะเขียนว่า warranty อะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ รูปยี่ห้อนะครับ ส่วนมากเขาจะวางไว้เหนือรูน็อตนะครับ มันจะบุ๋มๆหน่อยอย่างรูปนะครับ ถ้าแกะแล้วมันก็จะเป็นรอยทะลุเข้าไปนะครับ ทะลุเป็นรูเลย แต่ถ้ายังไม่เคยแกะเครื่องมาก่อน สติกเกอร์นี่ก็จะอยู่ครบนะครับ ก็ต้องสังเกตด้วย ครับสังเกตคำ warranty ก็ได้ครับ จะเป็นสติกเกอร์สีขาวสีดำหรือสีอย่างอื่นก็ได้ ต้องดูด้วยครับ มีการลอกอะไรหรือเปล่า ถ้าเครื่องไม่เคยแกะเราก็จะได้มั่นใจว่าเครื่องนี้ยังไม่เคยซ่อมบอร์ดมาก่อน นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้อาจจะแปะได้ทั้งฝาฮาร์ดดิสก์ ฝาแรม แล้วก็ตัว body ข้างล่างนะครับ เป็น body ส่วนใหญ่เลย ก็ต้องสังเกตดูด้วย ถ้าเราซื้อเครื่องที่สติกเกอร์ครบก็บอร์ดจะไม่เคยซ่อม ก็จะสบายใจหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเครื่องนั้นจะใช้ได้นานกว่านะครับ บางที <laughs> เครื่องที่ยังไม่เคยแกะก็อาจจะเสียก่อนเครื่องที่แกะแล้วก็ได้ แต่เพื่อความสบายใจครับว่าเครื่องเรายังไม่เคยผ่านมือซ่อมมาก่อน วิธีการเลือกโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้ออกแนว ช่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เท่าที่ซ่อมเท่าที่แกะเครื่องมานะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเจอกันตอนหน้าครับ โอเคครับ